สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระธาตุสุวรรณหงษ์นะคะ มาดูกันเลย อันนี้มาไหว้พระนะคะ พาเด็กๆมาไหว้พระค่ะ นั่งลง นี่นะคะ อยู่ที่วัดพระธาตุสุพรรณหงษ์นะคะทุกคน เนี่ย มีปิดทองลูกนิมิตด้วยนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ วิวสวยค่ะ บรรยากาศดี นี่นะคะ ว้าว สุดยอดมากเลย น้องไมมิ้นกำลังจุดธูปเทียนนะคะ ไหว้พระกัน ได้ไหมคะ เอาไปปักค่ะ โอเค โอเค ไป ก้มกราบลง โอ้ เก่งจัง มาค่ะ โอ้โห เก่งมากค่ะ
เมื่อกี้นะ
เมื่อกี้ทำอะไรคะ
เมื่อกี้แบบเหมือนพี่อะเอาตัวนี้
ไปจุด
ไปจุด ก็เอามาให้น้อง
โอ้ พี่จุดธูปให้น้องนะคะ โอเค ไหนติดแล้วเหรอ เอาติดก่อน เอาติด โอ้ นี่นะคะ น้องไมมิ้นติดทอง ติดทองหลวงปู่ทวดนะคะ โอ้ เก่งมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้
ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดติด
กดติดตาม
กดติดตาม
กด Subscribe
กด Subscribe ให้พวกเราด้วย ลงคลิปใหม่ๆนะคะ จะมาเป็นขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มีอะไรบ้างอะ ฮะ
เฮ้ย ทุเรียน
ปีใหม่ไปชี้วัวหน่อย ชี้วัว
ไหนวัว
วัวข้างหลังอ่ะ โอ้โห วัวตัวใหญ่มาก โอเค เดินมาฝั่งนี้หน่อย นี่มาดูหอมกระเทียมนี่ โอ้ หอมกระเทียม โอ้ นี่ไหน วัดที่เราถ่ายรูปน่ะ อยู่ไหน ไหนที่เป็นรูปเรือน่ะ อยู่ไหน ไหนวัดที่อยู่รูปเรือน่ะ นี่วัดรูปเรืออยู่นี่ ค่ะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ คนไหนที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะคะ ศรีสะเกษ วัดพระธาตุสุพรรณหงษ์นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ